เกมนี้คาดว่าน่าจะเป็นเกมสุดท้ายที่ผมจะขึ้นแกรนด์มาสเตอร์นะครับ เพราะว่าเหลืออีกไม่กี่แต้มเอง และที่สำคัญเลยนะ ก็มีน้องๆหลายๆคนขอมาว่าพี่ครับดัน rank Free Fire ในมือถือให้ดูหน่อย มีคำเรียกร้องเข้ามาหลายๆคนก็จัดไปเลยสิครับ รออะไร วันนี้ก็มากับพี่หนุ่มอีกแล้วเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวต้นเกมเราเนี่ยจะปักหลักที่เมืองโพชินกก่อนเลย เพราะว่าผมได้เลือกเมืองเอาไว้แล้วนะ ซึ่งก็จะเป็นเมืองที่ต้นเกมเนี่ยเราใช้ฟาร์มปืนอย่างปลอดภัย สังเกตดูดีๆแล้วนะครับ เมืองนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะมีคนลงด้วยนะ ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็หายห่วงในการตุยต้นเกมด้วยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าต้นเกมเราไปลงตรงที่เดือดๆนะครับ เราอาจจะตุยต้นเกมเลยก็ว่าได้นะ อาจจะทำให้แต้มลบอะไรประมาณนี้ แต่ว่าต้นเกมเราก็จะเล่นแบบ safe ๆเอาไว้นะครับ เพราะว่าจบเกมนี้ผมก็จะขึ้นแกรนด์มาสเตอร์แล้ว ถ้าเกิดผมไปเล่นลบเนี่ยอาจจะเป็นงานงอกสำหรับผมเลยก็ว่าได้นะ ไม่รู้ว่าผมต้องดันกี่เกมเนี่ย ถึงจะมากลายเป็นเกมสุดท้ายที่ผมจะขึ้นแกรนด์มาสเตอร์แบบนี้
ไปตรงนั้น
เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไม mark กระเป๋าไม่ได้วะ เดี๋ยวลองหันมาทางนี้ดู อ่ะ นี่ไง ได้แล้ว และตอนนี้พี่หนุ่มก็อยู่ไกลด้วยนะ ที่เรา mark กระเป๋าไว้เนี่ย ไม่รู้ว่าพี่เขาจะวิ่งมาเอาหรือเปล่า mark ไปงั้นแหละ เผื่อพี่เขาวิ่งมาเอา แล้วผมก็ลืมบอกคนดูด้วยนะครับว่าผมเล่นเกม Free Fire ในมือถือไม่เก่งด้วยนะ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมฝึกหัดเล่น Free Fire ได้ยังไม่เกิน 2 อาทิตย์เลย ผมอาจจะเล่นแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อาจจะวิ่งติดๆขัดๆ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็พยายามฝึกหัด แล้วก็เล่นทั้งวันทั้งคืนจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนขอบตาผมเนี่ยจะเป็นหมีแพนด้าแล้ว อุ๊ย และตอนนี้มีคนอยู่ในโดรนใกล้ๆเราด้วยนะ รู้สึกว่าจะมี2คนนะครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเราวิ่งอ้อมไปดักฝั่งซ้ายเลยก็แล้วกัน คาดว่าเขาน่าจะวิ่งอ้อมมาฝั่งซ้ายนะครับ นี่ไงทุกคนเห็นแวบๆอยู่ข้างหน้า วิดูเหมือนว่าเขาจะวิ่งมานะ นี่ไง ล้มหนึ่งแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวขอซ้ำศพแป๊บหนึ่ง วิไอวอวิตั้งไอวอผิดทาง อะไรครับเนี่ย งานนี้ต้องลำบากให้พี่หนุ่มวิ่งไปชุบแล้ว เอ้า ค้าง เน็ต และสัญญาณเน็ตก็ไม่ค่อยดีด้วยนะ พี่หนุ่มต้องรีบชุบแล้วแหละ ไม่งั้นเดี๋ยวเราหมดทีม มา เราเกิดมาแล้ว เราจะไปแก้แค้นนาย เมื่อกี้เราตั้งไอ้วอลผิดทางเฉยๆหรอก นายถึงยิงเราได้ แต่รอบนี้เนี่ยเราอาจจะเอาจริงก็ได้นะ นายก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะ ถ้านายอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เราจะลงไปยิงนายในระยะเผาขนและเผาดาก เอ้า นี่ไงทุกคน ตอนนี้เขาวิ่งไปทางพี่หนุ่มและ รู้สึกว่าเป้าหมายของคนที่ยิงเราเมื่อกี้ น่าจะเป็นพี่หนุ่มนะครับ วิตอนนี้เขาวิ่งขึ้นไปบนบ้านแล้ว เอาเดี๋ยว เอาพี่หนุ่ม พี่หนุ่มดาว คือต้องรีบไปแล้วแหละทุกคนอยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราหมดทีมซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าอีกคนเขาอยู่ตรงไหนนะเอานี่ไงทุกคน เขาเกิดใหม่มาอยู่ตรงนี้ แม่เมื่อกี้นั่งฟาร์มซะชิวเลยนะนายถ้าเกิดว่านายเห็นเราเนี่ยเราอาจจะตุยก็ได้แต่โชคดีนะครับที่เขาไม่เห็นเราเมื่อกี้เขาน่าจะนั่งฟาร์มเพลินไปหน่อยแต่ในจังหวะนี้ขอวิ่งหนีก่อนก็แล้วกันนะครับพอดีว่าตอนนี้ทีมเราเหลือผมแค่คนเดียวไม่งั้นเดี๋ยวตุยหมด คือเราต้องวิ่งหนีอย่างเดียวแล้วก็ต้องไปชุบพี่หนุ่มขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวเกมนี้เราจะไม่ได้ขึ้น rank Grandmaster ฝ่ายตรงข้ามเมื่อกี้ก็ขึ้นบนบ้านไปยิงพี่หนุ่มแบบพิ้วๆเลยโดยที่เราไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะกะว่าจะวิ่งไปช่วยพี่หนุ่มหน่อยแต่ดันได้วิ่งหนีซะงั้นเวรกรรมเวรกรรม ดูเหมือนว่าเกมนี้อาจจะลำบากในการดัน rank Grandmaster หน่อยนะครับคือในการที่จะชุบพี่หนุ่มขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีเหรียญอยู่600ด้วยนะไอเราก็ต้องลงทุนนะครับวิ่งออกนอกหมอกเพื่อไปชุบพี่หนุ่มที่เกาะแก้ว สำหรับใครนะครับที่ต้องการอยากจะดัน rank แล้วก็เก็บ rank แบบนี้นะครับก็ดูพี่เอาไว้เป็นตัวอย่างว่ามันลำบากขนาดไหน <laughs> วิ่งไปวิ่งมาก็ได้มาแล้ว800เหรียญนะครับพอดีชุบพี่หนุ่มขึ้นมาเลยและเราก็โคตรลงทุนด้วยนะหมอกก็แรงด้วยนะครับไม่รู้ว่าเราจะเข้าวงยังไงดี แต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าเกิดว่าได้ชุบพี่หนุ่มขึ้นมาก็สบายใจแล้ว เดี๋ยวก็จะให้พี่หนุ่มนะครับเข้าไปรอที่ในวงเลยก็แล้วกันส่วนเราเนี่ยก็จะเล่นอยู่ที่นอกหมอกนะครับถ้าเกิดว่าเราตุยก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยก็มีพี่หนุ่มอยู่ข้างในวงเดี๋ยวจะให้พี่หนุ่มคอย save แต้มให้นะครับ อุ๊ยทุกคนพอดีเลยเราไม่ได้ลำบากในการวิ่งนะฮะพอดีว่ามีรถกระบะอยู่ด้วย งานนี้สบายเราแล้วแหละเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งไกลแล้วก็ไม่ได้เมื่อยขาด้วยนะครับเราก็นั่งรถแล้วก็ขี่เข้าวงแทนแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าวงทันหรือเปล่านะยาก็มีไม่เยอะด้วยนะครับแล้ววงก็อยู่ไกลด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราตุยวงนะครับเราอาจจะได้ลำบากพี่หนุ่มหน่อยนะเดี๋ยวให้พี่หนุ่มแบก อุ๊ยขี่รถมาทุกคนยังโชคดีนะเจอยากล่องนึงแต่ก็ได้อยู่ แม่ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะฮะและตอนนี้วงก็เริ่มบีบแรงด้วยนะเราต้องรีบเข้าวงแล้วแหละ รู้สึกว่าในการดันแรงแกนครั้งนี้นะครับมันลำบากเหลือเกินไม่รู้ว่าจะมีคลิปแบบนี้ออกมาอีกหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้มีคลิปดันแรงแบบนี้อีกนะครับก็กดไลค์ให้ผมหน่อยนะสัก 3,000 ไลค์ก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และตอนนี้นะครับผมเนี่ยกำลังจะเข้าวงได้และเหลืออีกนิดเดียวและยากล่องสุดท้ายของผมเนี่ยก็หมดไปด้วยและอุ๊ยแล้วเน็ตมาปิงอะไรตอนนี้วะเนี่ยเน็ตอย่าเพิ่งปิงในตอนเข้าวงนะเดี๋ยวเราตุย เย่แล้วเข้าวงได้แล้วนะครับและตอนนี้รู้สึกว่าจะมีคนอยู่ฝั่งซ้ายมือนะ อุ๊ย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 มีคนยิงรถเราทุกคนเขาน่าจะซุ่มยิงเราอยู่บนป้อมนะฮะ แม่มาดักรอยิงเราอย่างนี้ไม่ได้นะนาย เขาเล่นแทบรถเราจะระเบิดเลยนะครับเมื่อกี้ แต่ก็ยังโชคดีนะเราขี่รถมาถึงบ้านก่อนแล้วเราก็ได้ที่แอบแบบโคตรดีเลยตอนนี้ ถ้าเกิดว่าเขาซุ่มยิงเราตอนที่เราขี่รถเข้าวงนะครับรถเราเนี่ยอาจจะระเบิดเลยก็ว่าได้นะ แต่ดูเหมือนว่าความรู้สึกเขาจะช้านะครับเราขี่รถใกล้จะถึงบ้านแล้วเขาค่อยยิง เดี๋ยวรอวงบีบอีกนิดนึงนะคนที่ซุ่มยิงเราอยู่บนป้อมเมื่อกี้เขาน่าจะวิ่งไปฝั่งขวานะครับและทีนี้เขาอาจจะวิ่งไปเจอกับพี่หนุ่มเลยก็ว่าได้นะเอานี่ไงยิงแล้ว เรียบร้อยเป็นไงล่ะเจอกอซ่าเอ็กพี่หนุ่มเก็บไป และตอนนี้วงก็เริ่มบีบเข้ามาด้วยนะครับ เราก็ต้องรีบเข้าวงและ เดี๋ยวก็จะค่อยๆฟาร์มแล้วก็วิ่งเข้าวงไปด้วยนะและตอนนี้ยาเราก็ไม่ค่อยที่จะมีด้วยนะครับ แม่จะบอกได้เลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยจนมากเลยจนแทบจะไม่มียา และตอนนี้หมอกก็เริ่มบีบเข้ามาใกล้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามีรถสักคันก็ยังดีนะ วินี่ไงทุกคนในโรงรถมีรถสปอร์ตอยู่ พอดีเลยนะครับเราเนี่ยจะไม่ได้วิ่งเข้าวงนะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะขี่รถสปอร์ตเข้าวงแทน และตอนนี้ขอไปรับพี่หนุ่มก่อนเดี๋ยวเราจะเข้าวงไปพร้อมพี่หนุ่มเลยก็แล้วกันนะพี่หนุ่มขึ้นรถเลยพี่เดี๋ยวเราจะเข้าวงไปพร้อมกัน กลัวว่าข้างหน้าจะมีคนนะครับถ้าเกิดว่าเราเดินแยกหรือว่าวิ่งแยกนะ นี่ก็จะเป็นวงเกือบๆวงสุดท้ายแล้วนะครับและตอนนี้ก็มีคนขี่รถเหมือนเราด้วยนะ จังหวะนี้เราจะขี่รถแบบนี้ไม่ได้นะครับเราต้องไปหาที่แอบและเดี๋ยวขอแอบตรงในแถวกระท่อมเลยก็แล้วกันอุ๊ยตกใจ มีคนด้วยนะครับทุกคนเอ้าเดี๋ยว แล้วเขามาอยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ย หมดตี้ไปดิ อุ้ยนายก็มาทำให้เราตกใจด้วยนะ เมื่อกี้วิ่งเข้ามาในกระท่อมมาจ้าเอ๋กันเลยแม่ถ้าเกิดว่าเราไม่ตกใจเนี่ยนายก็ไม่ตุยนะพอดีว่าตอนที่ตกใจทีไรนะครับปืนมันชอบรั่นน่ะขอโทษที และบนบ้าน2ชั้นตอนนี้เปิดเรามาด้วยนะครับแม่อย่างห้าวจริงๆเลยวงสุดท้ายเนี่ย ยิงซะเลือดเราลดไปครึ่งหลอดเลย การหลอยของนายเนี่ยมันช่างยิงคมจริงๆและทำให้เราไม่ได้ตั้งหลักด้วย อุ๊ยรู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาใกล้นะครับ เอานี่ไงทุกคนเจอแล้ว เอาเดี๋ยว จะตุย ขอพันยาเปียบ วิตอนนี้บวกกับพี่หนุ่มอยู่นะครับเอายังไงดีตัวนี้ นี่โซเนียขึ้นแล้ว ดาวไปหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวขอพันยาแป๊บหนึ่งแม่เลือดลดไปครึ่งหลอดเลยอุ้ยแล้วด้านหลังเอ้ามาไงเนี่ย เฮ้ยพี่หนุ่มไอ้วอพี่ ไอ้วอก่อนพี่หนุ่ม แม่เกือบตุย โอ้เดี๋ยว ตรงนี้เข้ามาได้ไงเนี่ย เรียบร้อยฮะโดนซองชาร์จพี่หนุ่มล้มไป อุ้ยเดี๋ยว เอ้าเขายิงลูกระเบิดเข้ามาทุกคน คาดว่าน่าจะเป็นลูกระเบิดจากปืนโทก้อนนะ บางครั้งพี่ก็เกินไป รอให้พี่หนุ่มชุบผมมาก่อนก็ไม่ได้นะวัยรุ่น
Dominating.
เอายังไงเข้ามาชาร์จพี่หนุ่มอย่างนี้เรียบร้อยฮะโดนซองชาร์จไปดิ พี่หนุ่มบอกให้เม็ดเดียวพอ แม่เมื่อกี้เข้ามาแบบว่าเรายังไม่ได้ทันตั้งหลักเลยนะครับ ไอเราก็ล้มเก่งซะด้วยนะสิทีนี้ก็ลำบากพี่หนุ่มเลย และตอนนี้นะครับทางฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เหลือกันแค่3คนนะถ้าเกิดว่ารวมกับพี่หนุ่มเนี่ยอาจจะเหลือทั้งหมดอยู่ในแมป4คนนั่นเองเลยนะครับแต่เมื่อกี้อดีโคตรวุ่นวายเลยไม่รู้ว่าเขามาจากไหนบ้างนะมายิงผมและคนเมื่อกี้ก็ห้าวด้วยวิ่งเข้ามาในกระท่อมถ้าเกิดว่าผมไม่วิ่งออกไปนะครับผมอาจจะรอดนะ และตอนนี้พี่หนุ่มเจอคนด้วยนะครับ ยังไงดีพี่หนุ่ม เรียบร้อยไปดิ เป็นไงโดนพี่หนุ่มเก็บดูเหมือนว่าเกมนี้พี่หนุ่มจะมานะฮะ แม่เอาเรื่องจริงๆเลย และตอนนี้นะมีคนยิงกันอยู่ฝั่งขวาด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าพี่หนุ่มเนี่ยเขาจะรอหล่อยเอา และเปิดไปฝั่งซ้ายและเม็ดหนึ่ง และฝั่งขวาตอนนี้กำลังจะดันไปหาตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายนะฮะ แล้ววงก็เริ่มบีบมาด้วยเอาไงดีพี่หนุ่ม นี่พันยารอก่อนใจเย็นๆพี่หนุ่มบอก ยังไงฮะวิ่งไปอย่างนี้เปิดไปแล้วครับอุ้ย พี่หนุ่มโดนลัด และตอนนี้เหลือคนแค่คนเดียวนะพี่หนุ่มจะเอายังไง วงก็หยุดแล้วด้วยนะครับ รู้สึกว่า ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามเขาจะอยู่หลังไอ้วอนะพี่หนุ่มปาระเบิดไปลูกหนึ่ง ลูกสองตามไปเอ้าเดี๋ยวโดนไอ้วอตัวเอง <laughs> ยังไงดีพี่หนุ่มหลังมาแล้วพี่ดูเหมือนว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะเล่นโทก้อนด้วยนะครับ เอาเดี๋ยวดันเข้ามาอย่างนี้ยังไงซองชาร์จกับโทก้อน เรียบร้อยฮะเป็นไง แม่พี่หนุ่มเอาเรื่องว่ะทุกคน และตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็น rank Master แล้วนั่นเองเลยนะ เอ้าเดี๋ยวทำไมผมไม่ได้ขึ้น Grandmaster วะเนี่ย เอานี่ไงทุกคน ขึ้น Grandmaster แล้วนะครับ แม่เมื่อกี้นึกว่าจะไม่ขึ้น Grandmaster นะ เมื่อกี้พี่หนุ่มอย่างตึงเลยนะครับคว้า Booyah ให้เราด้วยนะ ขึ้น rank Grandmaster ได้ก็เพราะพี่หนุ่มเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เป็นไงอย่างเท่เลยนะ ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจดัน rank Grandmaster ในวันนี้ ต่อไปเนี่ยก็อาจจะเป็นพี่หนุ่มก็ได้นะ ที่จะขึ้น rank Grandmaster นะครับสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะให้พี่เนี่ยไปแบกพี่หนุ่มให้ขึ้น Grandmaster นะครับก็ขอคลิปนี้ให้ถึง 3,000 ไลค์นะ ถ้าเกิดว่าถึงแล้วเนี่ยก็มารอชมคลิปแบกพี่หนุ่มขึ้น rank Grandmaster กันเลยนะครับ